มาโอเคนะคะ ก็น่าจะเห็นภาพนะคะ เราจะมาฝึกเติมนะคะคำศัพท์เนาะเขาจะมีคำศัพท์ อันนี้ยังอยู่ในส่วนของ My family นะคะอ่ะเป็นเรื่องของ family อยู่อ่ะนักเรียนช่วยปิดไมค์ให้คุณครูก่อนนะคะอ่ะเราลองดูตรงนี้ก่อนเขาบอกว่า look at the picture below ก็คือให้ดูรูปนะคะ ตรงนี้ด้านล่างเลยนะคะเอาล่ะเด็กๆดูก่อนนะคะอ่ะคนนี้คือปีเตอร์ค่ะปีเตอร์ลูกศรชี้มานี่เลย Who is Peter เด็กๆคะ Who is Peter ปีเตอร์เป็นใครคะ Who's this? Who's this? มองเห็นภาพไหม ใครเอ่ย
Father
Father. Good, good. โอเค
อูครับอูครับ
อ่า เยี่ยมค่ะ เยี่ยมค่ะ
ตอบ
อ่ะ อันนี้ซูซาน คนนี้ซูซานนะคะ Who is Susan?
My father.
Who is Susan? Susan. Who is
Is my mother ครับ
อ่า mother.
My mother. My mother.
Okay, this is mother.
Mother.
Okay, good job. And this is Michelle. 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 Who is Michelle?
Brother.
Brother. Good. Sarah. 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 Who is Sarah? Sister. And
Sister. Sister.
okay, Tommy. Who is Tommy?
Brother.
Brother. Okay. And do you know Sparkly? Sparky. Sparky. Sparky คือใครคะ
A dog.
A
Dog.
dog. A dog นะคะ แต่ว่าดูเหมือนดูเหมือนว่าอ่ะหมาบ้านเหรอคะ
A
ดูเหมือนว่าแมวจะไม่มีชื่อเนาะอ่ะโอเคอ่ะเรามาดูคำศัพท์ตรงนี้นะคะ เขามีคำศัพท์ตรงนี้สักนิดหนึ่งอ่ะเด็กๆดูตรงนี้คำศัพท์ตรงนี้นะคะอ่ะอ่านอกจาก father mother แล้วการที่เราบอกชื่ออ่ะเรียกพ่อแม่นะคะ เราสามารถเรียกได้อีกคำหนึ่งก็คือคำว่า mom dad เห็นไหมคะ mom dad
Mom. Dad.
โอเค
S I S
อ่า
E R
ใช่
I S
แล้วก็ sister brother อ่ะเด็กๆรู้จักคำนี้ไหม เด็กๆรู้จักคำนี้ไหมคะ
Son ครับลูกชาย son ครับ
โอ้ เก่งมาก ลูกอู เก่งมากเลย อันนี้แปลว่าลูกชาย อ่า ลูกชายนะคะ โอเค อ่ะ ทีนี้อันนี้คือ dog ก็คือหมา sister and brother ก็คือนะคะ เป็นพี่สาวแล้วก็อาจจะเป็นพี่ชายนะคะ อ่ะ ทีนี้ทีนี้เรามาดูอันนี้ค่ะ อ่าเราเรามาดูเรามาดูนิดนึง อ่า ให้ดูรูป ทบทวนกัน อ่าอย่างนี้ อ่าเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังแล้วกันนะคะ อาจจะมองนักเรียนสามารถขยายหน้าจอ อ่าอันนี้เขาบอกว่า Peter is Michelle อ่าเด็กๆคะคุณครูขออธิบายเพิ่มเติมตรงนี้สักนิดหนึ่ง อ่านักเรียนจะเห็นตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวลูกจะได้เรียนตอนป สาม อ่าแต่ว่าคุณครูจะอธิบายให้ฟังในตอนนี้ที่เราจะทำแบบฝึกหัดก่อนอ่าถ้าเป็นที่คุณครูวงกลมสีแดงๆ อันเนี้ยมันแปลว่าของค่ะลูก เป็นของค่ะ อ่าเป็นของนะลูก เป็นของสิ่งด้านหลังเนี้ยเป็นของอ่าสิ่งด้านหลังเนี่ยนะคะจะเป็นของนะคะอ่าเป็นของอันนี้ เป็นของคนนี้อ่าเป็นของคนนี้ เป็นของคนนี้นะคะสิ่งที่เราจะตอบเนี่ยจะเป็นของคนนี้ อืมอ่าสิ่งที่เราจะตอบนะคะ จะเป็นของสิ่งที่อยู่ข้างหน้าอ่ะทีนี้เด็กๆลองดูนิดนึงนะคะ เขาบอกว่า Peter Peter เนี่ย Peter เป็น เป็น เป็นอะไร Michelle
พ่อปีเตอร์
อ่า Peter เป็นอะไรของ Michelle คะ Peter Peter เป็นอะไรของ Michelle Dad เยี่ยมมากค่ะ อ่า Dad ค่ะ อ่า เด็กๆก็ตอบว่า Dad ได้เลย ใช่ค่ะ Peter เป็น Dad ของ Michelle เห็นไหมคะ พ่อของ Michelle Peter เป็นพ่อของ Michelle นะคะ อ่า
ปีเตอร์
อ่า โอเค ต่อมาค่ะ Susan is Sarah's ซูซานเป็นอะไรของซาร่าคะ เป็น brother นะคะ เยี่ยมมากเลย อ่ะ อันนี้ brother
บ้านผมมีเสียงตีกลองครับ
อ่า โอเค นะคะ อ่ะ ต่อมา นะคะ ข้อต่อมาค่ะ ข้อนี้ค่ะ เขาบอกว่า Sarah is Tommy Sarah ค่ะ Sarah เป็นอะไรกับทอมมี่ เป็นอะไรของทอมมี่คะ
Sister and brother.
อ่าซาร่านะ ซาร่าคนเดียวนะ ซาร่าคนเดียวนะ ซาร่า
เตอร์
อ่า sister นะคะ เป็น sister นะคะ โอเค อ่ะ เราขีดตัว sister ออกไป เราก็ใส่ sister เด็กๆ ทบทวนตามคุณครูนะคะวันนี้เนาะ อ่ะ ต่อมาข้อที่ ห้า นะคะ Sparky Sparky is the family Sparky คืออะไรเอ่ย
หมาค่ะ
หมาค่ะ ฉะนั้นก็คือ a dog นะคะ เป็น เป็นหมาของครอบครัวเรา อ่า นะคะ เป็นของครอบครัวเราหมานี่นะคะ อ่ะ ต่อมา ข้อ หก สุดท้ายนะคะ เขาบอกว่า Sarah and Michelle Sarah and Michelle นะคะ เป็นอะไรของทอมมี่คะ
Sister and brother.
อ่า sister and brother นะคะก็ใส่ไปเป็น
Brother. Sister and brother. Sister
อ่า sister S I S T E R ใช่ไหม
Brother. T R
โอเค
S I
อ่าไหนลองท่อง brother ดิ brother ดิท่อง brother ดิ B R O T H E R อ่า
T R O T I O T S E R
อ่า B R O T H E R อ่าโอเค แสดงว่าลูกชายคือตัวหลอกนะคะ โอเค นักเรียนเยี่ยมมาก อ่ะ ลองดูอีกสักหนึ่งอันละกันนะคะ อ่ะ อันนี้เหมือนกันเลยนะคะ แต่มีรูปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูรูปก่อน อ่าจะมีนะคะ คุณตาคุณยายหรือคุณปู่คุณย่าอยู่นะคะ อ่ะ คนนี้คือจอห์นนะคะ จอห์นนะคะ คนนี้คือจูเลีย อ่ะ คนนี้นะคะ มาคัส มาคัส นะคะ อ่ะ คนนี้ชื่อแมรี่ค่ะ แมรี่
เตอร์
โอเค ปีเตอร์ อันนี้ชื่อแพท อ่า แล้วมาดูลูกๆนะคะ ลูกๆของมาคัสกับแมรี่ มีแอน มีแอนโทนี มีอเล็กซ์ อ่า แล้วก็มีลูกๆของปีเตอร์กับแพทนะคะ จะมีโซเฟียแล้วก็แซม อ่า นักเรียนดูจาก
โมเดล
นักเรียนดูจากแถวนี้เนี่ย นักเรียนคิดว่าใครอายุเล็กที่สุด
อเล็ก
อเล็กใช่ไหมว่ามีผมแค่สามสี่เส้นเองเนาะ <laughs> ใช่ไหม ใครโตสุดคะ ใครโตสุด ใครโตสุด
เตอร์
แอน แอนโตสุดเลยเนาะ ไล่มาเลยเนาะ อ่ะ โอเคเนาะ อ่ะ ได้เลย อ่ะ ทีนี้เรามาดูค่ะว่าดูตรงนี้ อ่ะ ดูตรงนี้นะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่า มาคัสเนี่ย is Alex Alex คือคนนี้ค่ะ มาคัสเป็นอะไรของ Alex คะเด็กๆ มาคัส father นะคะ เยี่ยมมากเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาเขียนลงไปนะคะ อ่ะ เด็กๆ พูดมา เดี๋ยวคุณครูเขียนให้นะคะ father นะคะ อ่ะ
F A
ท่องสิคะ
A
ไหนลองท่อง father ด้วยกันค่ะ F A T
F
H E R
A S E R
อ่า เยี่ยมมากค่ะ F A T H E R
E F A มี แคม
อ่ะ ต่อมานะคะ เขาบอกว่า จูเลีย เรามาดูจูเลียค่ะ จูเลียอยู่ไหน จูเลียคือคนนี้
มาริยา
คนนี้นะคะ จูเลียนะคะ จูเลียนะคะ
Grandmaster จูเลีย
อ่า
เกรนมา
เป็น grandmother ของแอน อ่ะ ท่อง grandmother มาสิคะ ท่อง grandmother มาค่ะ
G G R A N D M O T H E R ครับ
เยี่ยมมากเลย ค่ะ
G R A N D M O T H E R
G R A N D M O T H E R อ่ะ เราเขียนติดกันนิดหนึ่ง
T H E R
อ่า T H E R ทีนี้ข้อ สาม นะคะ Pat นะคะ Pat is Sophia อ่ะ มาดู Pat เป็นอะไรของโซเฟีย Pat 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 คนนี้ค่ะ
ไอยอดทอด
นี่คนนี้โซเฟียค่ะ
มองไม่เห็นไอยอดทอดมองไม่เห็นครับเจ้า
คนนี้เห็นหรือยังอ่าเป็น mother อ้าวท่อง mother มาค่ะ
M O T H E R
อ่า เยี่ยมมากเลยนะคะ M O T H E R อ่า โอเค อ่ะ ต่อมาค่ะ Sophia is Sam โซเฟียคือคนนี้ค่ะ นะคะโซเฟียเป็นอะไรของแซมคะ
พี่ค่ะ
พี่ค่ะ พี่สาวว่าไง
สี่ค่ะ
sister อ้าวท่องมาค่ะ sister
S I S S I S
S I S T E R good job อ่ะ ต่อมา John John is Anthony's John กับ Anthony ค่ะ เออ มาดูซิ John John คือคนนี้ อ่ะ มาดูรูปภาพ John คือคนนี้ค่ะ Anthony คือคนนี้ เออ John เป็นอะไรของ Anthony คะ จอห์นเป็นอะไรคะ grandfather อ้าวท่องมา สุดท้ายค่ะ Mary is Sam เอามาดูหน่อยสิคะว่า Mary ค่ะ Mary คือคนนี้ Mary คือคนนี้ค่ะลูก Mary กับ Sam โอ้ เป็นอะไรกัน Mary เป็นอะไรของ Sam คะ Mary น่าจะเป็นน้องพ่อ
ป้าครับป้าป้าป้า
เป็นน้องพ่อ เป็นน้องพ่อ พ่อน่าจะแก่กว่านี่มีหนวด เป็นอะไรคะ น้องพ่อเรียกว่าอะไร น้องของพ่อเรียกว่าอะไร อ่า ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นภาษาไทย อ่า แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราก็ใช้คำว่า aunt ได้เลยนะคะ ใครรู้บ้างว่า aunt สะกดยังไง
O R I
A U N T aunt นะคะ อ่า
N N E N
ใช่ เพราะคำว่า uncle แปลว่านะคะ อาจจะเป็นน้าผู้ชายนะคะ น้าชายนะคะ อ่า หรืออาจจะเป็นลุงก็ได้นะคะ อ่า aunt อาจจะเป็นป้า หรืออาจจะเป็นอาผู้หญิงก็ได้ โอเคไหม
ฮะ
อ่ะ เยี่ยมค่ะ